สวัสดีครับพี่น้อง เนเน่เจ็บตาพี่น้อง จักตาถูกหยัง ถูกเล็บหรือถูกหยังบุ หรือถูกมือเพิ่นบุ ว่าน่ะ ถ้าบ่ไคแหน่ จักหน่อยสิพาไปหาหมออยู่ครับผม เป็นตาสิโตนร้าย อืม เออ เออเออลูกลูกนอนนอนนอน เนเน่เจ็บตา นอนหลับตาเร็วจะได้หายเร็วๆ อืม จักถูกอิหยังพี่น้อง เป็นตาสิโตน แต่ว่าเพิ่นก็มึนอยู่ครับผม มึนตาลืมตาอยู่ แต่ว่ามันมี มันคล้ายๆมีขี้ตาไหมครับ เพิ่นเจ็บตา เดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บมากไหมลูก อืม เจ็บมากไหมหนู โดนอะไร โดนเล็บ โดนมือหนูหรือโดนอะไร ฮะ อืม น้ำตาออกเลยพี่น้อง ถ้าบ่ไข้เนี่ยจักหน่อยจั่งสิพาไปหาหมอ เออเออนอนนอนถ้างั้น เป็นจั่งซี้โตน ครับผม